ยังไม่มี อะไรที่รุนแรงมากนะ เพียงแต่ว่ามันเริ่มอาการติดแม่ปั๊มเบรกตรงเนี้ยถ้าเราไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ไอตัวแม่ปั๊มเบรกตรงเนี้ยจะจะไป
อ่าครับ
จะจะเริ่มจะเริ่มมีอาการรวนแล้ว
ครับ
แม่ปั๊มเบรกมันจะไปต่อพ่วงกับระบบเบรกทำให้ระบบเบรกมันหนืด
ครับ
ต่อให้เรามีน้ำมันเบรก ต่อให้เรามีใส่น้ำมันเบรกก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
มันจะหนืด
หนึ่ง
เวลาเวลาเราเหยียบเบรกน้ำมันเบรกอยู่นู่น
มันแข็ง ครับ
อ่าแล้วก็แม่ปั๊มเบรกแล้วก็ตัวตัวตัว ไล่ลมเบรกก็คือตัวตัวตัวนั้น actuator จะอยู่ด้านนู้นนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้อ่าระบบผ่อนเบรกเนี่ยแผ่นผ่อนแรงเบรกเนี่ยไม่ไม่ไม่สัมพันธ์กันเพราะว่าเนื่องจากว่ามันต่อโดยตรงกับแบตเตอรี่ลูกลูกข้างหลังแบตเตอรี่ลูกหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องรีบเปลี่ยน
ครับ ครับ
รีบเปลี่ยนแล้วก็ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยแต่ตัวเนี้ยก็จะทำให้เริ่มเริ่มเริ่มมีปัญหา
ครับ
เพราะไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวนู้นสี่หมื่นกว่าบาทกับห้าหมื่น
ครับ
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ราวๆประมาณสักสามหมื่นกว่าบาท
ครับ
สามหมื่นกว่าบาทก็ประมาณ รวมๆแล้วประมาณแสนแสนหนึ่ง
ครับ
เราต้องรีบรีบรีบเปลี่ยน
และไอไอไอตัวแบตตัวพ่วงแบตคืออยู่ข้างหลังนู่นด้วยใช่ไหม
รีบเปลี่ยนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ตัวเนี้ยที่เราจะต้องเปลี่ยน
อ๋อเป็นพ่วงอยู่ตรงนี้
ใช่ไอ้แบตเตอรี่ลูกเล็กไอ้แบตลูกเล็กเนี่ยคือคือไม่มีปัญหา
อ๋อ ลูกเล็กใช่ อ๋อ
ยังยังแบตเตอรี่ลูกเล็กเนี่ยคือยังใช้ได้อยู่ เนี่ยยังมีไฟอยู่
อืมครับ
สองโวลต์
ครับ
มาสิบสองโวลต์อยู่ ตัวเล็กๆยังมีไฟอยู่ครับ ยังไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ก็คือไดชาร์จมันยังปั่นอยู่
ครับ
ครับ
ที่นี่ครับมาดูหลานด้วย ระวังรถรถติด เอาพังนี้โอเคโอเคระวังมือผมนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะฝั่งนี้ผมใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่ขอบคุณครับ
แป๊บนิดนึง โอเคโอเค โอเคพอ
แค่นี้ใส่ไปแล้วก็ใส่น็อตเบอร์สิบนั่นแค่นั้นเอง
ไม่คือเช็คก่อนไง
กุญแจเบอร์สิบเอากุญแจเบอร์สิบ กุญแจเบอร์สิบ
ถ้าผมไม่รอก็ใช้ได้อยู่แล้ว
จะรอทำไมเสียเวลา